ເອົາ ກາບທັກທາຍສະບາຍດີໝູ່ເພື່ອນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໝົດທຸກຄົນ. ມື້ນີ້ກໍຍັງຢູ່ໃນປ່າຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ ເປັນຄືນທີສອງພຸ້ນແຫຼະ. ດຽວຊິພາພີ່ນ້ອງຫາຍາມກັບໜູ ແລ້ວກໍຍາມມອງ ຕົວທີ່ເຮົາໃສ່ໄວ້ເມື່ອວານນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແລ້ວກໍໜຶ້ງເຂົ້າໜຶ້ງນ້ຳ. ມື້ນີ້ກໍຍ້າຍຈຸດພັກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ພຸ້ນແຫຼະ ໄດ້ຍ່າງເລາະຂຶ້ນເທິງພຸ້ນແຫຼະ ຊິດັກຍິງນົກກິນບັກໄຮພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມື້ນີ້ຍ້າຍຈຸດພັກມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງ ຍັງຢູ່ໃນປ່າຄືເກົ່າ ຄືນທີສອງພີ່ນ້ອງ. ໄປລຸ້ນໄປຕິດຕາມນຳກັນພີ່ນ້ອງ ວ່າຈະໄດ້ຫຍັງກິນແດ່ມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ວ່າຊິໝານບໍ່. ໄປພີ່ນ້ອງ. ຕົ້ມນ້ຳກິນກາເຟກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕື່ນເຊົ້າມາຕົ້ມນ້ຳກິນກາເຟ ແລ້ວກໍຈຶ່ງໄປລັດແລ້ງ.
ຖ້າໃຫ້ຝົນຕົກໃໝ່ກໍຄັກໄປກະ
ຝົນຕົກອີກສອງສາມມື້ເນາະ.
ຝົນບໍ່ຕົກ ຕົກຄໍ
ຄໍ ຄໍນີ້ກໍແຊບກັນເນາະ.
ໂອ້
ປົກກະຕິແລ້ວນົກຄໍເນາະ.
ວ່າແລ້ວມັກກິນກັບເຂົ້າຫຍັງເນາະ. ສອງຫໍ່ເລີຍບໍ່?
ຫໍ່ໜຶ່ງ ກິນສອງຫໍ່ມັນກໍຊອດກັນແລ້ວ.
ເຄີຍກິນບໍ່ໄດ້ ຍາມເຊົ້າຕ້ອງໄດ້ກິນ.
ວ່າເຮົາບໍ່ເຄີຍກິນດອກ ວ່າຢູ່ປ່າ ເອົາເຂົ້າຄືກັນ ເຮົາກິນປົກກະຕິກະເຮັດວຽກເດ້ 10 ໂມງ 8 ໂມງ 9 ໂມງຂຶ້ນຊິໄດ້ກິນ ແຕ່ເຊົ້າກິນເຂົ້າປຸ້ນ.
ຄົນຕັ້ງເຂົ້າຄືກັນ
ບໍ່ຊ້ຳແລ້ວເຂົ້າ. ເອີ ນາຍພານ ໝ່ອງນອນນາຍພານເຕີງເພິ່ນເມື່ອຄືນນີ້ນະ ນາຍພານເພິ່ນນອນໝ່ອງນີ້ ນາຍພານເພິ່ນນີ້ ໝ່ອງນອນຂອງບ່າວປຶບກະເດ້ ເປຂອງຂ້ອຍກະນອນໝ່ອງນີ້ແຫຼະເມື່ອຄືນນີ້ນະ. ນີ້ເຮົານອນໝ່ອງນີ້ເມື່ອຄືນນີ້. ບັດນີ້ຊິຍ້າຍຈຸດພັກໄດ້ບັດນີ້ເດ້.
ມັດສູງໂພດ ໜາວຕິ.
ໂອ້ ລົມແຮງເລີຍເມື່ອຄືນນີ້ ໜາວເລີຍ. ເຮົາກໍຍັງນອນຕິດຫ້ວຍຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງ ບໍ່ໄປໃສ ສະດວກສະບາຍໃນການໃຊ້ນ້ຳພີ່ນ້ອງເອີຍ.
เอาพี่น้องเลาะยางห้วยไปแล้ว เลาะขึ้นห้วยแล้วยามมองแล้วก็ยามกลับเลย พี่น้องมาแต่ยามมองก็ได้ปลาลายอยู่พี่น้องเลย มีแต่ตัวใหญ่พี่น้อง มีตัวใหญ่เลยปลาเลย ไปกลับมองพักเขาแล้ววันนี้ แล้วให้อยู่หุดกินแล้ว เขาก็ได้อยู่มองก็ได้มีตัวปลาใหญ่ เด้พี่น้องปลามีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้องเลย โอ้สำสิกินในพานมันจมว่าจะกิน น้ำผัก ซอยจำปลาน้ำผักว่าจะกิน นี่ได้กินสมใจเพิ่นแล้วนี่มีแต่ปลาใหญ่พุ่น ใหญ่ดีรอเลยพี่น้องเป็นใหญ่ธรรมดานี่3 นิ้วมือแหละ โอเคได้ลายเติบมานี่เดี๋ยวบ่เพิ่เสียวออก บ่ ภาษาเราเทิงเขาเอิ้นว่าปลาอย่างนี้กุรเบียบ่
อืม
แม่นแล้วเนาะ
อาจารย์โอเวียบ่ ปลาขมุมปลาขมุม
บ่ภาษาเราเทิงเขาเด้ภาษา
แล้วก็เฮิกไว้ขมุม
ขมุมบ่ บ่แม่นกุรเบียบ่ บ่แม่นแล้วกุรเบียเนาะ
ขมุม
ปลาขมุม
ขมุมเราเทิงบ่
ภาษาเราเทิงก็กุรเบียแล้วนี่เนาะ
อืม
มีที่ตัวใหญ่ๆเนาะคันถือมองน้อยนี่โอ้บ่ได้ซ้ำเนาะ
อ่า นี่สุดยอดเลยเนี่ย นี่ขมุม นี่เพียได้ปลาเลยนะ
เขามักเอาขี้มาเลยเฮ็ดเพียแซ่บเลย โอ้ใบเลยจ้ะเนาะเฮาถึงกินนี่บ่ได้จักโตเลยเนาะ หาก็ตัวเดียว <laughs> ตัวมองเขานี่ใส่ทีเดียวปะเลยเนาะ
โอ้
เสียดายเนาะ
มันได้สร้างเอาขึ้นแล้วไปป่า มันแห้งสร้างขึ้น นี่ได้พอได้แกะอะไรคือเมื่อคืนไปกาดมาได้ยังก็อันนี้
นี่พี่น้องเอ้ยนี่ ซ้ำสิกินนี่นี่ ปลาเสื่อมปลาเสื่อมโอ้ตัวใหญ่เลยกระปูมาจากอันนั้นก่อนนี่ อ๋อซ้ำสิกินปลานี่ คักเลย ถือมีตัวใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยไม่ได้ถือตัวน้อยเลยนี่เด้ นี่แหละอาหารเช้าเฮาแล้วนี่ไปก้านเมื่อคืนนี้ก็บ่ได้หยัง บ่ได้เห็นหยังมีแต่เฮาใส่ตัวนี้แหละกิน โอ้กระปูนี่ การเขียดก็ได้5-6 โตนึง เอาใส่ตัวนี้แล้ววันนี้อาหารเช้าเนาะมองนี่ ปิ้งก็ได้ซอยจ้ำก็ได้ คือที่พานใหญ่เพิ่นว่านั่นแหละ ผู้ใดมักกินกับข้าวเพิ่นว่า
โอ้แล้วได้กินเขา
<laughs> ผู้ใดมักกินกับข้าวเนาะ นี่ โอ้นี่ตัวใหญ่ เบิ่งตัวนี้นี่ปูมันกินก่อนเลยพี่น้อง โอ้เครื่องหนึ่งเลยกระปูกินเก็บมันออกมาทุกตัวเลยเนาะ แซ่บบ่กินเก็บหนู ปลาธรรมชาติปลาธรรมชาติ อุดมสมบูรณ์อยู่แล้ว ถือว่าอุดมสมบูรณ์แล้วก็มีแต่ปลาตัวใหญ่เนาะ
เออมันสมบูรณ์แล้ว
มองแห่ก้อยบ่ถือแล้วนะเนาะ
ปลาตัวปลาเด้อขีมเด้อ
เอาตัวไหน
นี่ตัวเห็ดนี่ แซ่บได้
นี่ก็แม่นหมดเลย
ตางมันจะ
ตัวนี้บ่แม่นนี่
ตัวเดียวเลยนะ ชอบทำโต๊ะจอยเจียวน้ำพักใช่ป่ะ
มา มีตัวเดียวเลยบ่ มันต่างไปเลยมันต่างเนี่ย โอ้สันกินมาดิสองคนเฮา
เขาบอกเลยว่าใช้มองไว้โล ใช้ประหลัด เข้าเด้อ
เขาคิดว่าบ่ถือแล้วบ่เห็นป่า
โอ้ ปลามันหลักมันออกง่ายได้
ปลาตัวนี้มันมักออกกลางคืนเนาะ
เออ
ปลาใหญ่มันมักออกหากินกลางคืนเนาะ
แบบโจรใช้ที่ออกกลางเวท
<laughs>
คือปลาโจร
ปลาโจรน่ะดี
เขาจะชื่อที่ปลาโจรเขาจะเบิ่งกลางเว้นบ่เห็น
โอ้ไข่ลายเรียวเมียนบ่ไข่นี่บ่
ไป
นี่
เอาสิขีมันออก
คักเลย โอ้
ปลาโจรเนี่ยเขาจะชื่อที่กลางคืนกลางเว้นจะหาลงไปกลางเว้น
ต้องเป็นนี่หาบ่เห็นดอกเนาะ
แบบโจรเขาจะชื่อที่ปลาโจร
แต่เฮาประการคืนนี้เห็นโอ้ตัวใหญ่เดี๋ยว มีธนูได้เด้มันเลยยิงมัน
เห็นโจรออกกลางเว้นน้อยนัก ขโมยนี่รอ
บ่จำเป็นเลยเนาะ
ใหญ่อยู่ห้วยน้อยนี่เขาอยู่บ่ไกลดอก
เด้แล้วเลยพี่น้อง นี่แล้วเลย โอเคเฮ็ดกินต่อแล้ววันนี้
โอ้ย
เยอะเลย หนึ่งข้าวหนึ่งข้าว ตอนนี้เฮาสามีกับพ่อพี่น้องเอ้ย สองคน บ่หนึ่งข้าวลาย หนึ่งข้าวออกบ่โอ้ข้าวใกล้สิสุกแล้วพี่น้องเอ้ย
หนึ่งออกที่
หนึ่งออกพันใหญ่เพิ่นหนึ่งออกเด้อ ใกล้แล้วใกล้แล้ว
โอ้เลิกเลย อืม เขาเย็นเด้ออุ่นเขาเย็นเขาต้องเฮียซะ โอ้ย
ข้าวใหม่เฮียซะ
อืม อืม
ผมมีข้าวกินแท้ๆแล้วมื้อนี้ ใส่ชีวิตในป่านอนในป่า คืนหลังที่สองบ่
อืม
คืนหลังที่สองแล้วเนาะ หมด ที่ได้แล้ว
แซ่ไว้รถหวด
นกเขานกเขาพี่น้องนกเขามันขัน หนูขะพันแดง หนูพันแดงกันในปุ้ย <coughs> กันในเป้ากันในเป้า กันในละกันในเป้า หน่อยเลยเนาะ หนูแค่นี้มันหน่อยเลยเนาะ เสียดายเลยบ่ได้ถือลายลังถือลายลังครับคือกันเนี่ย
รู้นะ
ตามโซกตามโซกมีหนูน้อยมีหนูใหญ่แล้วเนาะ เอาบ่ได้ให้กันตัวนี้ละ หนูออกหนูน้อยเขาก็ได้กินหนูน้อยแล้ว โอ้ย ยำ2 บาทก็หมดละ โอ้นายพรานใหญ่เพิ่นเฮ็ดหยังนะซอยจำปาวะนายพราน
ซอยจับ
โอ้
ซอยคุยช่วยคุยซอยจำ ซอยจำซ้ำนี่ก็บ่หมดจำซอยคุย
แม่น
โอ้ อ๋อโอ้กันแหละ ง่ายเด้เข้าป่า ไอ้นั่นผักเปียวเฮาบาท
บ่หมดดอกกินสองคนนี่
กินให้อิ่มนะมันกินให้หมดเด้อ
<laughs>
โอ้ตาสนตัวเดียวบ่ได้ เที่ยว โบราณกันแล้วดอกอยู่ป่าไม่พยานดอก นี่ ขัวขึ้นอีกแล้ว กินบ่หมดกัน
ลองเบิ่งแซ่บอยู่บ่
โอ้
ลาบไก่เมื่อคืนนี้พี่น้อง ปิ้งปลาก็สุกแล้วปิ้งปลาก็สุกแล้ว กินข้าวนำกันบัดนี้ลุย กินข้าวกินข้าว อ้าวหม้อออกแล้วเนาะ มาพี่น้องเอ้ยกินข้าวนำกันพี่น้องกินข้าวเช้านำกันพี่น้องเอ้ยกินแล้วก็และยายบอลได้แบบนี้ได้ ยายบอลอยู่บอลนอนแล้วพี่น้องเอ้ย เด้อาหารเฮาพี่น้องอันนี้ก็สิเป็น ลาบไก่เมื่อวานนี้กินบ่หมด ซอยจำปาแล้วก็ปลาปิ้ง
ปลาคุยคุยคุย
โค้ยบ่ อันนี้เราเกิดว่ากินปลาอยู่ปลาพี่น้องเอ้ยนี่กินปลาอยู่ปลาได้นี่นะเกินเด้ออาหารธรรมชาติพี่น้องเอ้ยสดๆนี่ โอ้นี่ เบิ่งสิกินเด้อพี่น้องเด้อ คำใหญ่ๆนี่กินลาบไก่นี่พี่น้องเอ้ย กินแล้วก็สิใหญ่จุดต่อได้วันนี้ได้ไปต่อได้ นี่พี่น้องคำใหญ่ๆนี่ แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย อาหารเช้าเฮาจากธรรมชาติบ่ต้องมีอย่างมากมายพี่น้องเอ้ย <laughs> มีปลา มีข้าวมีน้ำจะปลาครบ ข้าวปลา บืดของกินเนาะเพียงแต่เฮาเข้าป่าหากินซื่อๆแล้วเบิ่งพัน คำใหญ่ๆเลยเนี่ยนะ
มักคำน่าจะได้มา
ผู้ใดมากินกับข้าวเด้อผ่านเพิ่นบอก ก็ได้บทเรียนมานำลาวนี่แหละไปกับลาวกัน นึ่งข้าวกับนึ่งข้าวออกบ่ได้นึ่งข้าว
ข้าวแซ่บด้วยเนี่ย ถาดข้าวมักเลยเนี่ยถาดคนอื่นมามัก
โอ้ปลามีตัวใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย ปลาธรรมชาติพี่น้อง ถึกมอง เอามากินข้าวนำกันพี่น้องกินข้าวแล้วก็สีง่าย จุดง่ายบอนแล้ว ว่า ต้องได้เปลี่ยนจุดเรื่อยๆแล้ว กลางเขาป่ากับแบบนี้เลยพี่น้องเอ้ย มาแน่บ่มาแน่อีกตามโซกเฮา เอามากินข้าวนำกันโอเค
อืม เอาให้มัก มักได้ป่าเลย ไปบ่ขาดเนาะ แรง
บัดนี้เฮาสิย้ายหมองพักแล้วบัดนี้ พุ่นแหละย่างเลาะห้วยไปแล้วพี่น้องเอ้ย ย้ายหมองนอนแล้วพี่น้องเอ้ยไปเดินทาง ย้ายหมองนอนพี่น้องเอ้ย ย่างเลาะห้วยมื้อนี้ เอาพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิย่างเลาะอันนี้แหละลงพุ่นลงไปฮอดพุ่นแล้วไปหาหมองพักอยู่หน้าพุ่นแล้วพี่น้องเอ้ย พุ่นแหละย่างเลาะลงลุ่มพุ่นแล้ว เอา ไปลุ้นนำกัน ว่าฉันได้มองนอนได้ เฮาสินอนอยู่ไสมื้อนี้ พุ่นแหละย่างเลาะพุ่นแหละ พันใหญ่เพิ่นย่างก่อนแล้วพี่น้องเอ้ย ได้พันนอนมองดีบ่มื้อนี้
เออนี่แหละเย็นดี
เอา
มันเวียดจากกงไม้ใหญ่ในแท่น
โอเคโอเค เอาพี่น้องเอ้ยเฮานอนมองนี้แหละ มื้อนี้เฮานอนมองนี้แหละ โอ้ยห่มดีเด้เบิ่งอยู่เทิงอ่ะ มีต้นไม้ปกคลุมข้างใน คือเก่าเฮาก็เลือกนอนมองที่ว่าติดห้วยน้อยห้วยใหญ่คือเก่าเลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าสะดวกสบายในการใส่น้ำ
หัวจะได้ไล่ลงหัวใหญ่ให้เก่า
ห้วยตัวนี้ก็ไหลลงฮอดห้วยใหญ่และห้วยกระหานและมันรวมอยู่หมองเดียวกันพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องไปตามไปลุ้นนำกันพี่น้องว่าจะได้กินหยังมื้อนี้ โอเค เอาพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้เขาก็มัดเปาะมัดเป้เนาะเกียมบ่นอนเฮาเนาะ มื้อนี้เฮาก็สินอนอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย แล้วก็สิเตรียมอุปกรณ์นี่แหละ เก็บอุปกรณ์ให้ห้อยไว้ เป็นระเบียบห้อยพี่น้องเอ้ย และ ตอนแรงพุ่นละจึงหาเลาะลัดแรงพี่น้องเอ้ย เอาละพี่น้องเอ้ยหลังจากที่เราเดินทางมาฮอดบัดอยู่บัดนอนแล้วก็จัดเกียมบัดอยู่บัดนอนแล้วก็ เฮาจะก็สินอนพักแล้ว พุ่นละตอนแรกพุ่นละสิหาลัดแรงไปหาแนวกินใหม่พี่น้องเอ้ย เอาสำหรับคลิปนี้ก็บ่เปิดกว่าสิจบการเดินทางไว้แต่เพียงเท่านี้ทุกคนเลยเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าและคลิปต่อไปทุกคน สำหรับคลิปนี้สบายดีทุกคน